สวัสดีครับ Le Français de Chalermkiat Mina ในวันนี้จะพูดถึงเรื่อง comment dire les dates เราจะบอกวันที่อย่างไรนะครับคำว่า la date แปลว่าวันที่นะครับ ในการบอกวันที่เนี่ยเราจะใช้คำคุณศัพท์ที่บอกตัวเลขอยู่ สอง ประเภท ตัวเลขแรกนั้นก็คือคำคุณศัพท์ที่บอกลำดับที่เราพูดว่า les adjectifs numéros ordinaux ก็คือคำว่า le premier ที่แปลว่าวันที่หนึ่งนะฮะส่วนวันที่สองถึงวันที่สามสิบเอ็ดเราก็จะพูดว่า les adjectifs numéros cardinaux ก็คือคำคุณศัพท์บอกจำนวนนับนะฮะก็จะใช้คำว่า deux trois quatre สอง สาม สี่ ไปเรื่อยๆนะฮะเรามาดูตัวอย่างของเดือนมกราคม สามสิบเอ็ด วันเราจะพูดว่าอย่างไรครับวันที่หนึ่งมกราคมนะครับเราก็จะพูดว่า le premier janvier วันที่สองมกราคม le deux janvier วันที่สามมกราคม le trois janvier วันที่สี่มกราคม le quatre janvier วันที่ห้ามกราคม le cinq janvier วันที่หกมกราคม le six janvier วันที่เจ็ดมกราคม le sept janvier วันที่แปดมกราคม le huit janvier วันที่เก้า มกราคม le neuf janvier วันที่สิบมกราคมนะครับก็คือ le dix janvier วันที่สิบเอ็ดมกราคม le onze janvier วันที่สิบสองมกราคม le douze janvier วันที่สิบสามมกราคม le treize janvier วันที่สิบสี่ มกราคม le quatorze janvier วันที่สิบห้ามกราคม le quinze janvier วันที่สิบหกมกราคม le seize janvier วันที่สิบเจ็ดมกราคม le dix-sept janvier วันที่สิบแปดมกราคม le dix-huit janvier วันที่สิบเก้ามกราคม le dix-neuf janvier วันที่ยี่สิบมกราคม le vingt janvier วันที่ยี่สิบเอ็ดมกราคม le vingt et un janvier วันที่ยี่สิบสองมกราคม le vingt-deux janvier วันที่ยี่สิบสามมกราคม le vingt-trois janvier วันที่ยี่สิบสี่มกราคม le vingt-quatre janvier วันที่ยี่สิบห้ามกราคม le vingt-cinq janvier วันที่ยี่สิบหกมกราคม le vingt-six janvier วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม le vingt-sept janvier วันที่ ยี่สิบแปด มกราคม le vingt-huit janvier วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม le vingt-neuf janvier วันที่ สามสิบ มกราคม le trente janvier และวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม le trente et un janvier อันนี้คือการบอกวันที่ของเรานะครับ ถ้าเป็นวันที่หนึ่งเราจะพูดว่า le premier นะครับ